รรคโอกาสใหม่ลุยหาเสียงย่านเยาวราชชูแนวคิดถนนสายวัฒนธรรม สตรีทฟู้ดพร้อมเสนอแนวคิดแก้ปัญหา PM 2.5 อย่างยั่งยืน ย้ำสโลแกนมีเราไม่มีมืด จะมีแต่แสงสว่างนำโดยนายจตุพรบุรุษพัฒน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคโอกาสใหม่ พร้อมด้วยดร.อนุสรีทัพสุวรรณรองหัวหน้าพรรคลงพื้นที่ช่วยนายแทนคุณจิตอิสระ หาเสียงในพื้นที่เขต1กรุงเทพมหานคร ย่านเยาวราช พบปะคนไทยเชื้อสายจีน พ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวย่านเยาวราชนำเสนอแนวคิดส่งเสริมถนนสายวัฒนธรรม อาหารอร่อย ดึงดูดการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้คนไทย พร้อมให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าที่ทำการค้าขายอยู่ เพราะเป็นช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ว
ก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เป็นเขตของคุณอี้แทนคุณนะครับ ก็วันนี้เราก็มากับพี่ประภัสด้วยนะครับ ก็มาเดินแล้วก็มาให้กำลังใจพ่อค้าแม่ขายนะครับ เพราะว่าใกล้จะช่วงตรุษจีนละนะครับ ก็ต้องมีการค้าขายก็เลย เน้นนะครับ ก็เรียนท่านพี่น้องประชาชนว่าวันนี้เราพรรคโอกาสใหม่เนี่ย เราก็มีนโยบายในการที่จะสนับสนุนเรื่องของ SME นะเรื่องของผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ซึ่งเราก็เห็นได้ปัญหา
ปีนี้ผมคิดว่าเรื่องสันติภาพสันติสุขความสงบสุขร่มเย็นเนี่ยจะเป็นธีมใหญ่ของโลกนะครับจะเป็นเทรนด์เป็น megatrend ของโลกทีเดียวเพราะว่าตอนนี้หลายๆประเทศก็เริ่มมีปัญหากันอย่างที่ท่านเห็นนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีความสุขสงบเย็นอยู่แล้วเนี่ยทำอย่างไรให้ขยายผลไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วก็ทั้งโลกด้วยนะครับผมคิดว่าเรื่องของการ ใช้หลักศรัทธานำปัญญาหลักของความศรัทธาในสิ่งดีงามความสุขสงบเย็นเนี่ยจะช่วยได้มากนะครับก็ฝากพรรคโอกาสใหม่เพื่อโอกาสใหม่ที่ดีของคนไทยครับ
นอกจากนี้นายจตุพรบุรุษพัฒน์ยังคงลงพื้นที่ปราศัยใหญ่ในเขตกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสนามกีฬาย่านดินแดงพร้อมชูนโยบายยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ภายใต้สโลแกนมีเราไม่มีมืดอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งสร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองที่ปลอดภัยสว่างสะอาดสะดวกและมีความสงบ โดยนายจตุพรกล่าวว่าแม้วันนี้สภาพร่างกายจะไม่สมบูรณ์นักจากการลงพื้นที่หาเสียงอย่างต่อเนื่องแต่แรงสนับสนุนจากประชาชนคือกำลังใจสำคัญพร้อมขอให้ประชาชนเชื่อมั่นและเลือกพรรคโอกาสใหม่เพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงในสภา
ไม่ว่าจะเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของยาเสพติดเรื่องของไอ้ที่มีปัญหาเรื่องทุนเทาอะไรต่างๆเนี่ยผมยืนยันว่าพรรคโอกาสใหม่เราจะจัดการอย่างเด็ดขาดนะครับจัดการอย่างเด็ดขาดรวมถึงการปฏิรูประบบราชการด้วยเรื่องของ การที่เราจะดำเนินการเรื่องของการ ทุจริตคอร์รัปชันนะซึ่งเป็นเรื่องที่มีการถกเถียงกันอย่างมากเรายืนยันนะครับพรรคโอกาสใหม่เนี่ยเราจะจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างเด็ดขาดนะครับแล้วก็มีการมาให้กำลังใจมาต้อนรับนะครับแล้วก็มีคำถามต่างๆจากพี่น้องประชาชนก็ถือว่า เราได้รับความการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีครับ